มีหมีตัวหนึ่งนะตัวใหญ่นะ คงจะเป็นหมีภูเขานะ มีคนเขาเลี้ยงไว้นะ ในสวนสัตว์ สวนสัตว์ในเมืองนอกนี่เขาไม่ได้ขังสัตว์ไว้ในกรงนะ อย่างหมีตัวนี้เนี่ยเขาก็มีลานกว้าง ให้ เดินเล่น ตรงลานที่หมี อยู่เนี่ยมันก็มีใกล้ ใกล้ๆมันก็มี สระน้ำเล็กๆ บอกว่ามีนกพิราบตัวหนึ่ง ก็มา เล่นที่สระน้ำเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าร้อน หรือว่าเพราะมาหาเหยื่อก็ได้ ทีแรกก็เดินอยู่แถวๆขอบสระ แต่สักพักนี่ก็พลัดตกลงไป นะ ในน้ำ มันตกใจมากเลยนะ มันก็พยายาม ถีบน้ำ แล้วก็กระพือปีกตีปีก แต่ว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลนะ แล้วก็ทำท่าจะจมลงไป ในน้ำ ไม่ไกลจาก สระน้ำเนี่ยประมาณสักสองสามเมตรเนี่ยก็หมีตัวเนี้ย กำลังกินอาหารอยู่ ทีแรกเนี่ย มันก็คงไม่เอะใจอะไรนะ เสียง แปลกๆที่สระน้ำเนี่ย แต่หลังจากที่เสียงมันดังอยู่พักใหญ่ หมีก็คงรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยหยุดกินนะแล้วก็เดินไปที่ สระน้ำ ก็พอดีกับนกพิราบตัวนั้นเนี่ยมันกำลังจะจมน้ำพอดี ที่จริงจมไปแล้วนะตอนที่หมีเนี่ยเดินไปถึงขอบสระ หมีมันก็ไวนะ พอเห็นพิราบเนี่ยจมลงไปเนี่ย มันก็เอาขาหน้านี่จ้วงน้ำ แล้วก็ คว้านกพิราบขึ้นมา จากน้ำ ปากของมันเนี่ยก็ คาบปลายปีกของนกพิราบตัวนั้นด้วย ก็เป็นว่าดึงนกพิราบตัวนั้นขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จ นกพิราบก็รอดตาย หมีตัวนี้นี่ก็เรียกว่า มีน้ำใจนะ ทั้งที่นกพิราบตัวนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับหมี แต่ว่า ทันทีที่รู้ว่าว่าทันทีที่รู้ว่านกพิราบนี้ตกอยู่อันตรายนี่ หมีนี่ไม่นิ่งดูดายเลยนะ กำลังกินอาหารอยู่เพลินๆนี่ก็หยุดกินเลย แล้วก็เดินมา ช่วยนกพินกพิราบตัวนั้นให้รอดตาย แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างนึงคือว่า พอนกพิราบตัวนั้นเนี่ย รอดตาย นะ มาสะบัดขน สะบัดปีกเนี่ยอยู่ตรงขอบสระเนี่ย หมีตัวนั้นก็ เดินกลับไป กินต่อนะ ไม่สนใจนกพิราบเลย ไม่ยินดีในความสำเร็จนะที่ได้ช่วยเหลือนกพิราบให้รอดตาย แล้วก็ไม่ คาดหวังหรือรอคอยคำขอบคุณจากนกพิราบเลย ยังคงนะ กิน อาหารตัวเองไปเรื่อยๆ ขณะที่นกพิราบนี่ก็คงจะ เรียกว่าสำนึกในบุญคุณของหมีตัวนั้นมากเลยนะ ฉันรอดตายได้เพราะหมีตัวนี้ แต่พอหมีช่วยฉันเสร็จหมีก็ ก็ไป ปล่อยฉันไป ไม่ได้ยุ่งไม่ได้สนใจอะไรฉันต่อไป มานึกดูเนี่ยคนเราก็ น่าจะ เรียนจากหมีตัวนี้นะ ข้อแรกคือว่าความมีน้ำใจนะ ทันทีที่รู้ว่า มีคนกำลังเดือดร้อน แม้แต่ว่าจะเป็น คนละพัน หรือว่าไม่ได้เป็นผู้เดียวกับตัวแต่ว่า ทันทีที่รู้ว่าเขาเดือดร้อนก็เข้าไปช่วย ทั้งที่ไม่ได้ เรียกว่า ไม่ได้เป็นกงการอะไรของตัวเลยแต่ก็เข้าไปช่วย ช่วยเสร็จแล้วก็ จบตรงนั้น ก็ทำงานตัวเองต่อไปใช้ชีวิตตัวเองต่อไป คนเราเวลาช่วยใครเนี่ย หลายคนก็คาดหวังนะ คาดหวังคำขอบคุณ จากคนที่ตัวเองช่วยไม่ว่าจะ ช่วยเรื่องหนี้สิน หรือว่า ช่วยให้รอดพ้นจากอันตราย คาดหวังคำขอบคุณจากเขา พอไม่ได้ยินเสียงขอบคุณจากเขาก็ เกิดความไม่พอใจ หรือว่าคาดหวังว่าเขาจะ สำนึกในบุญคุณของเรา เราสาช่วยเขาจน หมดหนี้หมดสิน แต่เขาก็ดูจะไม่สำนึกในบุญคุณของเราเลย แล้วก็ไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของเราเลย หลายคนเป็นทุกข์นะ เพราะเหตุนี้ ทุกข์ที่ ช่วยคนแล้ว เขาไม่ สำนึกในบุญคุณ เขาไม่ขอบคุณ เขาไม่ตอบแทนบุญคุณ ซึ่งมันตรงข้ามกับหมีตัวนี้นะ ช่วยนกพิราบเสร็จ ก็หันหลังเลยนะแล้วก็ นะ ทำธุระของตัวเองต่อไป คนเราเนี่ยถ้าหากว่าเวลาช่วยใครเนี่ย วางใจแบบนี้บ้างก็ดี คือช่วยเสร็จก็เป็นอันเสร็จกัน นะ เขาจะทำอะไรก็เป็นเรื่องเขานะฉันก็ ยังทำธุระของฉันต่อไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่เหลียวมามองว่าเขาจะมา ขอบคุณฉัน ที่จริงไม่ใช่แต่เฉพาะการช่วยเหลือนะ เวลาเราทำงานอะไรเนี่ย พอทำเสร็จ มันก็จบกันนะ แล้วเราก็ ไปทำอย่างอื่นต่อเดินหน้าต่อไป แต่หลายคนเนี่ยเวลา ทำเสร็จเนี่ย ก็ยังอดไม่ได้นะ ที่จะหวนไปมอง นะว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นอย่างไร ถ้าเป็นความสำเร็จ ก็อดไม่ได้ที่จะเอาความสำเร็จนั้นเนี่ยมา ปรนเปรออัตตาของตัวฉันเก่งกูแน่ หรือว่าบางคนก็อาจจะเอาความสำเร็จนั้นมาค้ำคอตัวเอง ค้ำคอยังไงก็หมายความว่าเวลา ทำอะไรเนี่ย ก็คาดหวังว่าฉันจะต้องสำเร็จอย่างที่เคยทำ หรือคาดหวังว่าฉันจะทำได้ดีกว่านั้น ก็กลายเป็นว่า สิ่งที่เคยทำเนี่ย ทีแรกจะทำด้วยความสนุก นะ จึงทำได้ดีและประสบความสำเร็จ แต่พอสำเร็จบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ทำครั้งต่อไปหรือสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันต้องสำเร็จด้วย แล้วก็เลยกลัวว่าจะไม่สำเร็จ ก็เลยเครียดเลยนะ อันนี้เรียกว่าเอาความสำเร็จ ของงานที่ผ่านมาเนี่ยมาค้ำคอตัวเอง ซึ่งมันทำให้ หลายคนเครียดนะ ไอ้ที่สำเร็จแล้วสำเร็จเล่าเนี่ยก็ดีหรอก แต่พอจะทำงานชิ้นต่อไปหรือขณะที่กำลังทำงานอยู่ มันอดไม่ได้ที่จะไปหวนนึกถึง ความสำเร็จที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าถ้า ทำไม่สำเร็จ เหมือนที่เคยทำ มันจะรู้สึกแย่ เกิดความเครียดขึ้นมา ไม่ว่าจะทำงาน เล่นกีฬา หรือว่า ทำงานศิลปะร้องเพลงเล่นดนตรี ประสบความสำเร็จมาครั้งแล้วครั้งเล่า ทีนี้พอจะทำครั้งต่อไปนี่เกรงแล้ว กลัวว่าจะไม่สำเร็จเหมือนเมื่อก่อน กลัวว่าเรตติ้งจะไม่ดีเท่าของเดิม อันนี้ก็เป็นความทุกข์นะของคนที่ประสบความสำเร็จ ครั้งแล้วครั้งเล่า ที่จริงไม่จำเป็นต้องทุกข์ก็ได้ ถ้าหากว่า วางความสำเร็จ หรือว่างานวางงานไว้ตรงนั้น นะ ไม่เอามาค้ำคอตัวเอง เวลางาน ไม่สำเร็จนะก็เหมือนกันนะ หลายคนเนี่ย พอรู้สึกว่างานที่ตัวเองทำไม่สำเร็จเนี่ย มันก็จะคอยนึกถึง งาน ที่ไม่สำเร็จเหล่านั้น และทำให้เกิดความ ไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่ ปล่อยให้ ความไม่สำเร็จในอดีตเนี่ยมันมาหลอกหลอน ทำให้ขาดความมั่นใจ ซึ่งก็ทำให้หลายคนทำงานด้วยความเครียดด้วยความทุกข์ สำเร็จก็ทุกข์นะไม่สำเร็จก็ทุกข์ แต่ที่จริงถ้าหากว่าวางงานนั้นลง ไม่ว่างานจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็วาง นะ ไม่เอามาปนเปื้ออัตตา เพลิดเพลินยินดีหลงไหลว่ากูเก่งกูเก่งหรือว่าไม่เอามาค้ำคอตัวเอง จนกระทั่ง ไม่กล้าที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเพราะกลัวจะไม่สำเร็จเหมือนเคยหรือว่า ทำแล้วก็ เกิดความเกรงขึ้นมา กลัวว่าจะไม่สำเร็จเหมือนเมื่อก่อน เวลาล้มเหลวก็เหมือนกันนะ ถ้าหากว่างานแม้ มันจะไม่ดี หรือ จะล้มเหลวด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราวางไว้ตรงนั้น เมื่อเราทำงานใหม่ เราก็จะทำงานได้ด้วยความรู้ที่รู้สึกไม่เครียด บ่อยครั้งเนี่ยเราทำเสร็จแล้วก็กลับมา ด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ ตำหนิตัวเองว่าฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ที่จริงถ้าใคร่ครวญว่าเอออะไรที่เราทำไม่ดีก็แก้ไขก็ไม่เป็นไรแต่หลายคนเนี่ย พอมาใคร่ครวญแล้วเนี่ยมันไม่ได้แค่ใคร่ครวญนะ มันคร่ำครวญด้วย ใคร่ครวญนี่ดีแต่พอคร่ำครวญนี่มันแย่แล้ว ฉันน่าทำดีกว่านี้นะไม่น่าเลยบางทีก็โทษคนโน้นคนนี้ มีเรื่องเล่าว่าเนี่ยอาจารย์โกวิทเนี่ยอาจารย์โกวิทท่านเล่าเองนะอาจารย์โกวิทเขมานันทะ ตอนที่ท่านยังบวชอยู่ ตอนนั้นท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเทียนแล้ว มีวันหนึ่งท่านแสดงธรรม อาจารย์โกวิทนี่เวลาแสดงธรรมนี่ก็แสดงได้ไพเราะ นะคนก็ซาบซึ้ง ประทับใจ แต่มีคราวหนึ่งท่านแสดงธรรมเสร็จ ท่านก็รู้สึกว่า ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่สบายใจเลย ตำหนิตัวเองว่าน่าจะ พูดอย่างนี้ไม่น่าจะพูดอย่างนั้น หลวงพ่อเทียนเห็นท่านก็บอกเลยนะ พูดจบก็วางไว้ตรงนั้นแหละ อาจารย์โกวิทได้คิดเลยนะเออใช่ พูดจบก็วางไว้ตรงนั้นแหละ มันจะดีหรือไม่ดีมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ ก็จบตรงนั้น กลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็เดินหน้าต่อไป ถ้าเรารู้จักวางแบบนี้ได้เนี่ย ไม่ว่างานนั้นจะสำเร็จหรือไม่ เราทำงานจะมีความสุข เวลาสำเร็จก็ไม่เพลิดเพลินหลงไหลไม่ ปลาบปลื้มยินดี จนลืมเนื้อลืมตัว เหมือนกับ หมีตัวนั้นเนี่ย ก็ไม่มา ยินดีเพลิดเพลิน นะกับความสำเร็จที่ ช่วย นกพิราบตัวนั้นได้ ช่วยเสร็จก็จบกัน นะกลับไปทำธุระของตัวเองต่อ นะไม่มีอาการ ยินดีหัวเราะนะ หรือรอคอยความขอบ รอคอยคำขอบคุณจาก นกพิราบตัวนั้นเลย เวลาทำงานสำเร็จเนี่ยนะ เราก็อย่าไปเสียเวลากับความเพลิดเพลินยินดีกับมัน เราก็เดินหน้าต่อไปเพราะถ้าเราเพลิดเพลินยินดี เราก็จะติดในความสำเร็จ แล้วก็โหยหาความสำเร็จอย่างนั้น ถึงเวลาไม่สำเร็จอย่างที่คาดก็จะทุกข์นะ เพราะมันธรรมดานะดีใจในความสำเร็จมันก็ต้องเสียใจในความล้มเหลว ซึ่งบางครั้งความเสียใจก็ทำให้ท้อแท้หดหู่ ขาดความมั่นใจ ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ และไม่ใช่แค่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวนะ สิ่งที่มักจะตามมาก็คือคำชื่นชมสรรเสริญ หรือคำติฉินนินทาวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ว่ามันจะ มีหรือไม่นะ จะมีคำสรรเสริญหรือไม่ ก็ ควรจะวางไว้ตรงนั้นนะ ใครเขาสรรเสริญชื่นชมในความสำเร็จก็ ก็เป็นเรื่องของเขานะแต่ว่าเราไม่เอามา ปลนเปลืออัตตา ให้ ให้พองโต แม้งานจะไม่สำเร็จหรือไม่ถูกใจผู้คนแล้วมีคน ตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ก็ ก็เป็นเรื่องของเขา ไม่เราไม่เอามา ทิ่มแทงจิตใจของเรา เอาความสำเร็จมาค้ำคอตัวเอง หรือเอาความล้มเหลวมาทิ่มแทงจิตใจตัวเองก็ ไม่ดีทั้งนั้น เช่นเดียวกันนะเอาความ คำสรรเสริญชื่นชมยินดีมาพนออัตตาตัวเอง หรือเอาคำติฉินนินทาวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นมา กรีดแทงใจของตัวเองก็ ก็ไม่ควรทั้งนั้น เพราะมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะ ใส่ใจกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ มันก็แน่นอนนะเวลาทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีคนชื่นชมสรรเสริญหรือไม่ก็ ติฉินนินทา แต่ถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้มา มารบกวนจิตใจ หรือมาคำนึงมากเกินไปก็ทำให้ เราทำงานยังไม่มีความสุขได้ พระเจ้าเนี่ยเคยตรัสนะตรัสสอนพระนันทิยะพระนันทิยะเนี่ย ภายหลังท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์นะ มีคราวหนึ่งพระองคุลิมานก็มา สนทนาธรรมกับพระนันทิยะ แล้วก็พระ องคุลิมานก็ถามพระนันทิยะว่าพระเจ้าสอนอะไรท่าน พระนันทิยะก็นำคำสอนของพระเจ้าที่ตัวเองสดับ มาเล่าให้ พระองคุลิมานฟัง มีตอนหนึ่งพระเจ้าก็สอนว่าเนี่ย ผู้ใด สรรเสริญเยินยอท่านหรือบูชาท่านด้วยสักการะ ก็พึงมองว่า ลาภสักการะและ คำชื่นชมนั้น เป็นผลของความดี ที่เราได้ทำ หมายความว่าไม่ใช่เป็นเพราะตัวเรานะแต่เป็นเพราะการกระทำของเรา ถ้าไปยึดว่าเป็นเพราะเราเป็นเพราะเราเนี่ยมันก็ไปทำให้อัตตามพองโต แต่ถ้าเราตระหนักว่ามันเป็นเพราะผลแห่งความดีก็ทำให้เราเกิดศรัทธาในความดีมากขึ้นหรือมุ่งมั่นที่จะทำความดี พระเจ้าตอบว่าเนี่ย ให้พึง มองว่า คำลาภสักการะและคำสรรเสริญนั้นเป็นผลแห่งความดี หรือเพราะเขาสำคัญว่าเราดี นะคือไม่ใช่เป็นเพราะเรา ไปสำคัญว่าว่ากูเก่งกูเก่งกูดีแต่เป็นเพราะเขามองว่าเรา ดีเราเก่ง เป็นเรื่องของเขานะไม่ใช่เป็นเรื่องของเรา พระเจ้าก็ตรัสว่าเนี่ยผู้ใดเนี่ย นะ เมื่อได้รับคำสรรเสริญ หรือลาภสักการแล้ว นะ ไม่พิจารณา มันย่อมกลายเป็นพิษนะ ผลแห่งความดีย่อมเป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณา แล้ว หลงไหลเพลิดเพลินยินดีจน ประมาทมัวเมา กลายเป็นไม่ดีไปนะ ผลแห่งความดีนี่สามารถจะเป็นพิษได้นะ แก่ผู้ที่ไม่พิจารณา ไม่พิจารณาก็คือว่าเพลิดเพลินหลงไหล ใน สิ่งเหล่านั้นแล้วกลายเป็นประมาทมัวเมา คนเราพอประมาทแล้วมันก็ลืมตัว นะ แล้วก็ทำให้ เกิดความพลั้งพลาด พลั้งเผลอ หรือไม่ใช่ก็ทำให้เกิดความทุกข์เมื่อ ลาภสักการะนั้นมัน แปรเปลี่ยนไป ซึ่งมันก็ต้องแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา เช่นเดียวกับชื่อเสียงคำสรรเสริญ อันนี้ก็เรียกว่าท่านสอนให้ให้ปล่อยวางนะ ปล่อยวางไอ้คำชื่นชมสรรเสริญ หรือว่าลาภสักการะที่ได้มา ถ้าไม่ปล่อยวางก็รู้จักพิจารณาเป็นของไม่เที่ยง ที่จริงเนี่ยอย่าว่าแต่ทำงานเสร็จแล้วก็ปล่อยวางเลยแม้ งานยังไม่เสร็จนี่ก็ควรปล่อยวางนะ โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลาที่ควรจะปล่อย สมัยที่ท่านอาจารย์พุทธทาสยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ช่วงที่ท่านยังมีกำลังนะ ท่านก็ชวนพระเณรเนี่ย สร้างอาคารหลายแห่งอาคารหนึ่งก็คือธรรมนาวา เรียกสั้นๆว่าเรือ ใช้เวลานานนะเป็นปีหลายปีเดี๋ยวก็จะสร้างเสร็จ ตอนที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็มีโยมคนหนึ่งมาหา มากราบท่านแล้วก็ถามว่าท่านอาจารย์ เรือเนี่ย สร้างไปถึงไหนแล้ว ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกเสร็จแล้ว โยมนั้นก็แปลกใจเอ๊ะเมื่อสองสามเดือนก่อนมาที่นี่ เรือก็ยังเพิ่งสร้างได้แค่ครึ่งเดียว นี่มันเสร็จแล้วเหรอเนี่ย แปลกใจแล้วก็แล้วคนดีใจแต่พอไปถึงที่ก่อสร้างเพราะว่า ธรรมนาวานี่ก็ยังสร้างได้ แค่ครึ่งเดียว ยังอีกนานนะกว่าจะเสร็จ ก็เลยกลับมาถามท่านอาจารย์พุทธาว่าอาจารย์ไหนว่า เสร็จแล้ว มันเพิ่ง สร้างได้แค่ครึ่งเดียวเอง อาจารย์พุทธาก็บอกว่าเนี่ย เสร็จแล้ว เสร็จทุกวัน นะ พรุ่งนี้ก็เสร็จมะรืนนี้ก็เสร็จ ชายคนนั้นนี่งงนะ แต่จริงเนี่ยอันนี้เป็น เป็น เป็นวิธีการวางใจของท่านอาจารย์พุทธทาส คือคำว่าเสร็จนี่ไม่ได้แปลว่าต้องเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หมายความว่าเมื่อทำแล้ว และถึงเวลาพัก เช่นเลิกงานเพราะมันค่ำแล้ว นอกจากวางเครื่องไม้เครื่องมือลงแล้ว ก็ควรวางงาน ลงจากใจด้วย วางงานออกจากใจนี่ก็เหมือนกับว่าเสร็จแล้วเนี่ย เวลาทำงานเนี่ยไม่ว่าจะจะ ไปถึงไหนเนี่ยเมื่อถึงเวลาพักนะก็ต้องวางงานนั้น ความรู้สึกมันจะเหมือนว่าเสร็จแล้ว แล้วพอถึงเวลาวันรุ่งขึ้นก็ทำใหม่ นะพอค่ำ พัก ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน ถ้าเรา มีความวางใจว่ามันเสร็จทุกวันเนี่ย มันจะไม่เครียดนะ ไม่ใช่ว่าเก็บงานแบกงานไปปรุงแต่ง ไปหมกมุ่นไปพะวง แม้กระทั่งถึงบ้านแล้วก็ยัง วางงานจากใจไม่ได้ ยังคิดถึงงานจนกระทั่งไม่สนใจคนที่กำลังคุยอยู่ต่อหน้าจะเป็น พ่อแม่หรือว่าเป็นสามีภรรยาหรือเป็นลูกก็ตาม ถึงเวลานอนก็นอนไม่หลับ อันนี้เพราะไม่รู้จักวาง ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านพูดไว้ดีนะบอกเนี่ยจงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น คือ เมื่อทำงานแล้วเนี่ยไม่ว่าผลงานจะเป็นอย่างไรก็ไม่ได้ยึดว่าเป็นของกูของกู ยกให้เป็นของความว่างไปซะยกให้เป็นของธรรมชาติหรือยกให้เป็นของ เพื่อนฝูง ร่วมคณะก็ได้ เพราะการมายึดเป็นของกูนี่มันสร้างความทุกข์นะ ไม่ว่างานนี้จะสำเร็จหรือล้มเหลวมันก็ถ้ายึดเป็นของกูแล้วมันก็ ทำความทุกข์ถ้าเป็นความสำเร็จมันก็ค้ำคอ พนออัตตา ถ้ามันไม่สำเร็จ มันก็ทิ่มแทงใจ ถ้าไปยึดเป็นของกูของกู และไม่ใช่แค่เฉพาะ งานอย่างเดียวนะแม้กระทั่งผลที่ตามมาจะเป็นคำชื่นชมสรรเสริญ คำติฉินนินทาก็เช่นกัน รับรู้ไว้นะแต่ไม่ยึดว่าเป็นของเรา เอามาพิจารณาเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น แต่ไม่ใช่เพื่อมาพนออัตตา ค้ำคอตัวเองหรือว่า เพื่อมาทิ่มแทงจิตใจของตัวเอง และที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ยึดว่างานเป็นของเราเนี่ย ใครจะมา ใครจะมาช่วยใครจะมามีส่วนร่วมก็ยินดี ไม่ใช่หวงแหนว่าเป็นงานของกูงานของกูใครมายุ่งไม่ได้ ซึ่งก็สร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนสร้างความร้าวฉานให้กับผู้คน นะมากมายในหลายที่นะทุกวันนี้ นี่เป็นเพราะว่าไม่รู้จักนะปล่อยวาง นะเรียกว่าทำเต็มที่นะไอ้ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า ปล่อยปละละเลยนะทำ แต่ทำด้วยจิตที่ว่างก็คือไม่ยึดว่างานเป็นเราเป็นของเรา ไม่ยึดแม้กระทั่งความสำเร็จหรือคาดหวังความสำเร็จ ที่รออยู่ข้างหน้าเพราะมันเป็นอนาคตไม่ใช่ปัจจุบัน วางอดีตวางอนาคตอยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้ดีที่สุด มันช่วยทำให้งานออกมาดี เท่าที่จะดีได้แล้วก็ทำให้ เรามีความสุขไม่เครียดด้วย